สวัสดีครับพบกับอาจารย์แทนนะครับผมกับท่านเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปของหวยรัฐบาลนะครับผมหวยรัฐบาลประจำงวดที่ หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะออกนะครับผม อันนี้เป็นสูตรสิบบนครับสิบบนแปดตัวเมื่อคราวที่แล้วคลิปที่แล้วอาจารย์ให้สูตรสิบบนสี่ตัวที่มันเดินดีใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิบบนแปดตัวนะครับผมที่เดินดีล่าสุดอาจารย์ไม่รู้ว่ามันเดินดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสูตรกันนะครับผม ก็เลือกทั้งหมดนะครับคัดลอกนะครับไปที่ อภิโชคนะครับผมเข้าไปที่อภิโชคนะ อภิโชคออนไลน์นะครับผม เพื่อเข้าไปใช้ในโปรแกรมตรวจสอบสูตรหวยออนไลน์ฟรีนะครับผม สิบบนตรวจสอบนะครับกดตรวจสอบหลักสิบนะ เอ่อซ่อนสูตรไว้ก่อนเพื่อ ให้หน้าจอมันสั้นอาจารย์ไม่รู้ว่ามันกี่งวดอ่ะเอาสักแปดสิบงวด แสดงเปอร์เซ็นต์ครับ อืม นี่เป็นสูตรเด่นนะครับน่าจะอยู่ราวๆที่ สี่สิบงวด อ่ะสี่สิบห้างวดครับ สี่สิบงวดอืม โอเคครับอ่าอยู่ประมาณสี่สิบงวดนะครับสามสิบ สามสิบแปดงวด สามสิบแปดงวดอ่ะเจอสามสิบแปดงวดนะครับ สามสิบแปดงวดยังเดินไม่ผิดนะครับเด่นแปดตัวมาที่หลักสิบบนนะครับผม อืม เด่นสุด <coughs> เห็นไหมครับเด่นสุดเนี่ยคือหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง อ่ะเดี๋ยวไปเข้าที่โปรแกรมมีสูตรนะครับผม ดู เคลียร์ชัดๆว่า เป็นยังไงนะครับหลักสิบบนวางครับตรวจสอบหลักสิบบนนะครับอ่ะ สามสิบแปดงวดนะครับผม ซ้อนสูตรนะครับ เด่นหลักสิบบนนะครับผมเด่นสุดนี่คือ หนึ่งกับสองมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งกับสองมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไปชนกับสูตร สูตรที่อาจารย์ให้ครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับสูตรที่อาจารย์ให้ครั้งที่แล้วเนี่ยเด่นสี่ตัวสี่ตัวรัฐบาลนะครับแป๊บหนึ่งนะ หาก่อนหาก่อนหาก่อน สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้เอ่อ อันนี้คือสิบบนนะครับแปดตัวเด่นแปดตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผม แยกหน้ากันไปหน่อยนะ มีสูตรนะครับ ตรวจสอบที่หวยรัฐบาลนะครับผมอ่ะ คนละสูตรกันนะครับอันนั้นเด่นแปดตัวอันนี้เด่นสี่ตัวมาที่หลักสิบ เดินดีกี่งวดแล้วนะอาจารย์จำไม่ได้ละอ่า เอาว่าตรวจสอบที่หลักสิบนะครับ อ่ะ อันนี้มันหนึ่ง สอง สี่ ห้าเห็นไหมเออ นี่คือหลักสิบบนนะครับหลักสิบบนหวยรัฐบาลนะครับ อ่าหลักสิบรางวัลเลขท้ายสามตัวหน้า เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับผม เด่นมันสี่ตัวคือหนึ่ง สอง สี่ ห้าซึ่ง หลักสิบเนี่ยเด่นแปดตัวนะครับอันนี้คือสูตรเด่นแปดตัวนะครับมาเดินดีที่สามสิบแปดงวดยังไม่ผิดนะครับเด่นสุดคือหนึ่ง สอง เลขมันชนหลักสิบที่หนึ่ง สอง เห็นไหมแล้วมันไปชนกับสูตรเด่นล่างอันนั้นนะครับผม อันนั้นถือว่าเป็นเด่นบนล่างได้นะครับเออเด่นบนล่างเพราะว่ามันก็เดินดีที่ล่างและบนอย่างเมื่องวดที่แล้วนะครับเออหกก็มาบนนะครับหกกับเจ็ด หกมาทั้งล่างทั้งบนงวดนี้มันมีหนึ่งกับสองใช่ไหมครับหนึ่งกับสอง ชนกันหมดเลยสามสูตรเพราะฉะนั้นอ่าหวยรัฐบาล งวดนี้นะครับผม เด่นสุดหลักสิบนะอาจารย์จะเขียนไว้ให้อ่า หลักสิบบนนะครับผม งวดที่หนึ่งธันวาคมนะครับ เราได้แล้วครับ ปักสิบนะครับผมปักสิบปักหลักสิบ หนึ่งกับสองครับเพราะฉะนั้นได้ออกมาแล้วครับ ง่ายๆเลยตอนนี้เราได้ออกมายี่สิบชุดแล้ว เอาไว้ตัดนะครับก็ไล่มาครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ สองก็สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นี่คือยี่สิบชุดปักหลักสิบคือหนึ่งกับสองนะครับผมเพราะฉะนั้นมัน ง่ายนิดเดียวนะครับผมยี่สิบชุดนี้ถ้านักลงทุนจริงได้กำไรแล้วนะอ่าแต่เดี๋ยวรอเอาหลักหน่วยมาจับเอาแต้มมาตัดนะครับผมแล้วก็จะเห็นอ่าสิบหน่วย บนชัดเจนนะครับผมก็รอเป็นสักอีก คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะหาหลักหน่วยแล้วก็เอาสูตรแต้มมาตัดนะครับ ส่วนล่างอาจารย์มีมีเซอร์ไพรส์นะครับสองเจ็ดอาจจะดูดังดังและเกรียวกราวมากตอนนี้นะครับเออเอาเป็นว่าจะมีเซอร์ไพรส์ว่าล่างอาจจะมีอีกหนึ่งชุดเป็นชุดสำรองเนาะเมื่อที่แล้วอาจารย์ที่ลงคลิปล่างรัฐบาลไปนั่นคือสองเจ็ดใช่ไหม มันจะมีชุดสองเจ็ด สองแปดใช่ไหมครับสองเจ็ด สองแปดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีชุดเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งชุดนะครับผมหนึ่งชุดคือแค่หนึ่งตัวเน้นๆนะนะครับผม มาตัดให้อีกทีหนึ่งโดยใช้สูตรเด่นนะครับอาจารย์เจอ ทำสูตรค้นค้นสูตรนะครับได้ออกมาคือมีอีกสองสูตรที่เอามาช่วยในครั้งนี้นะครับก็รอเดี๋ยวมารอดูคลิปหน้านะครับอ่าคลิปนี้ได้หลักสิบแล้วสองตัว ก็ใครมีเลขไหนชอบในใจมีหลักหน่วยแล้วในใจก็ จัดกันไปนะครับคอมเมนต์มาว่าหลักหน่วยนะครับใช้สูตรของตัวเองนี้คืออะไรนะ โอเคครับแล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ